นับข้อไว้ลูกแตงโมไว้ข้อที่เท่าไหร่ดี ดูยังไงไว้ยังไงนะครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ปลูกแตงโมทุกประเทศทุกท่านพบกับผมกับแดนอีสานการทำเกษตรนะครับ พืชไปหาปรึกษาที่เกษตรนะครับ ผมการนับข้อแตงโม หรือนับลูกนะครับ ช่วงอายุเขาแบบนี้นะครับสามสิบวันขึ้น หรือเห็นแบบเนี้ย อุ๊ย น่ารัก อยากไว้จัง ที่นับวันเนี้ยสะบัดทิ้งให้หมดครับ อย่าไปเสียดาย อย่าไป อุ๊ย อุ๊ย ฉันเจอวันนี้ ฉันอยากได้ อย่าไปเสียดายครับสะบัดทิ้งให้หมดครับ ใส่สูตรเสมอ ดันออกให้หมดนะครับ ถ้าใครไว้อย่างนี้ก็ต้องมานั่งคัดลูกกันอีกนะครับ ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนั้น เรียนรู้ไปด้วยกันกับบริษัทเทเกษตรครับ เวลาพืชปัญหาปรึกษาเทเกษตร ติดตามคลิปเต็มได้นะครับผม เหตุผลมันมีครับผม